สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพามาดูรถยนต์คันนี้ค่ะ MG HS PHEV นะคะสำหรับคันนี้นะคะตอบโจทย์ของคนยุคใหม่นะคะที่ต้องการใช้ทั้งรถประหยัดน้ำมันและต้องการความสะดวกไปในตัวนะคะเพราะรถคันนี้สามารถใช้ได้ถึงสองระบบทั้งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเติมน้ำมันได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะกระจังหน้าเป็นแบบใหม่แล้วนะคะมาพร้อมกล้องนะคะรอบคันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะส่วนไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี นะคะตรงนี้เป็นไฟหน้าที่เพิ่มความสวยหรูให้กับตัวรถนะคะมาพร้อมกับยางขอบ สิบแปด นะคะเป็นยางของ Goodyear นะคะแม็กขอบ สิบแปด สวยหรูมากเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเราไปดูด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังนะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะมาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบเซ็นเซอร์ให้นะคะเซ็นเซอร์มีทั้งหมด สี่ จุดกันเลยทีเดียวส่วนประตูท้ายนะคะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะคะ สำหรับด้านในนะคะมีพื้นที่ใช้สอยในการทำงาน เยอะนะคะแล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะอยู่ด้านในของตัวท้ายรถนะคะ สำหรับด้านในนะคะสวยหรูไม่แพ้กับด้านนอกเลยนะคะมีในส่วนของปุ่มสปอร์ตนะคะสำหรับสายสปอร์ตนะคะอยู่ที่พวงมาลัยเพื่อเพิ่มความสะดวกในการกดนะคะแล้วก็มีปุ่ม cruise นะคะในเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่นะคะสำหรับโหมดของภายในนะคะมีโหมดการขับขี่แบบ อี วี นะคะแล้วก็แบบโหมดน้ำมันนะคะให้สามารถปรับในเรื่องของการขับขี่กันได้เลยค่ะ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะมีรุ่นย่อยทั้งสองรุ่นด้วยกันนะคะมีราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจนะคะตอนนี้มีส่วนลดมากกว่า หนึ่งแสน นะคะพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อมาที่ เอ็ม จี นครหลวงรังสิตของเราได้เลยค่ะ